สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมิตซูบิชิป้ายแดง by เซลไผ่นะคะ วันนี้ไผ่นะคะก็จะพามาดูนะคะ กระบะแคปเตี้ยแต่งซิ่งนะคะ ดาวเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวไผ่จะพามาดูว่าไผ่แต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ในส่วนของฝากระโปรงเนี่ยไผ่ก็จะติดตั้งเป็นตัวโลโก้ Triton Sport ให้แบบนี้ทุกคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะสีอะไรไผ่ก็ติดตั้งให้นะคะ และในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ คิ้วตัว C ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวไผ่จะพามาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ล้อกันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อขอบ สิบแปด max wheels นะคะ สีปั๊มกับสีน็อตเนี่ยจะเป็นสีแดงนะคะ ในส่วนของซีรีส์ยางเนี่ยข้างด้านหน้านะคะ จะเป็น สองสี่ห้าทับสี่ห้า นะคะ โหลดด้านหน้า หนึ่ง นิ้ว ด้านหลัง สอง นิ้วนะคะ ก็จะได้เขาเรียกว่าทรงซิ่งๆแบบนี้เลยค่ะ อ่ะถัดมานะคะไผ่จะพามาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างไผ่ก็จะติดตั้งเป็นตัวคิ้วกันศาสตร์นะคะ ให้ทั้งประตูหน้าแล้วก็ตัวแคปเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวไผ่จะพามาดูที่เสาอากาศนะคะ เสาอากาศเนี่ยไผ่ก็จะเปลี่ยนเป็นให้แบบเสาอากาศสีไทเทแบบนี้เลยค่ะ เท่ๆซิ่งๆไปเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวไผ่จะพามาดูด้านในนะคะ โอเค ด้านในของตัวแคปนี้นะคะ แคปเตี้ยนะคะก็ ด้านในที่พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็มีเครื่องเสียงนะคะ หรือว่าเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี นะคะ ทั่วไป แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะ เกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์กระปุก ห้า speed นะคะ ตรงหัวเกียร์เนี่ยไผ่ก็จะเปลี่ยนเป็นหัวเกียร์ไทเทให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยสวยงามมากๆ ลูกค้าท่านใดสนใจนี่ทักไผ่มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวไผ่จะพามาดูในส่วนของด้านแคปด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็น open cab นะคะ แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไผ่จะพามาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเดี๋ยวมาดูที่ล้อกันก่อนเลยแล้วกันนะคะด้านหลังนะคะล้อซีรีส์ล้อด้านหลังเนี่ยจะไม่เหมือนกับด้านหน้านะคะ ด้านหลังจะเป็น สองเจ็ดห้าทับสี่สิบ นะคะ แต่แม็กเป็นลายเดียวกันนะคะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยโหลดสองนิ้วแบบนี้เลย ดูสวยมากๆเลยนะคะ โอเค แล้วก็ด้านบนนะคะไผ่ก็จะติดตั้งเป็นตัวกระบะ liner ให้แบบนี้เลยค่ะ ให้ทุกคันแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูด้านท้ายนะคะ ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยดาว เก้าพันเก้าร้อย ไผ่แต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้าง นี่เลยค่ะไผ่ก็จะติดตั้งเป็นตัวค้ำหลบป้ายให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีท่อปลายไดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าคันนี้ไผ่เปลี่ยนให้ทั้งเส้นนะคะ แล้วก็เสียงออกไปบอกเลยดูเท่ดูซิ่งมากๆ และในส่วนของกันชนท้ายที่มาจากโรงงานนะคะ หรือว่าท่อที่เขาติดตั้งมาเนี่ยไผ่ก็จะถอดคืนให้กับคุณลูกค้าไปนะคะ จะอยู่ด้านหลังเนาะ จะไม่ได้เก็บเอาไว้นะคะไผ่จะคืนไปให้ลูกค้าค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ แต่งแบบนี้นะคะซิ่งๆแบบนี้ดาวเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ทักไผ่มาได้เลย ไผ่มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมารับรถที่โชว์รูมนะคะไผ่สามารถไปส่งให้ถึงบ้านได้เลยนะคะ ถ้าสนใจทักไผ่มาได้ใน inbox นะคะ ในแชทหรือว่าในไลน์ก็ได้ เบอร์โทรก็ได้ค่ะ ไผ่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ไผ่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ